สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพชรตาปลานะเพชรค่ะ
เจสเปโร่ค่ะตอนนาตาลีนะคะ
กลับมาพบกับพวกเราวันนี้นะคะเทปที่สองของรายการเลอค่าพาเที่ยว
พาเที่ยวค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ข้าวสารรถค่ะ
หรือเรียกง่ายๆคือตรอกข้าวสารนั่นเองนะคะข้าวสารโรดนะคะก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะคะที่ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติมากๆเลยเนาะ
ใช่เลยแล้วค่าของชีพก็ถูกเบียร์ถูกมาก
ใช่เดี๋ยวเราจะไปทัวร์ราวด้านในกันนะคะแล้วก็จะพาไปเที่ยวตรงไหนบ้างชวนชิมอะไรบ้างเดี๋ยวตามพวกเราเข้าไปกันเลยเนาะ
และที่สำคัญนะครับผมเรามาลุ้นกันว่าแขกรับเชิญวันนี้ของเราคือใครนะครับผมโอเคนะคะ
โอเคนะคะเดี๋ยวตามพวกเรามาเลยค่ะมาเลย
ตามมาเลยค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็เดินเข้ามาในข้าวสารกันแล้วนะคะ
ผู้คนมากมายและความคันเริ่มเกิดค่ะ
เป็นเป็นยังไงบ้างที่นี่
สำคัญของพี่ตอมบอกว่าที่ที่สำคัญนะครับผมที่นี่นะตื่นตาตื่นใจกับนักท่องเที่ยวมากเลยครับหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายวัฒนธรรมมากเลยนะครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็มีพ่อค้าแม่ขายเต็มสองข้างทางเลยนะคะอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จุดเด่นของเอ่อที่นี่นะครับผมสังเกตง่ายจะมีแบบว่าผัดไทยเยอะมาก
อ่าผัดไทยยี่สิบบาทนะคะ
ใช่มีร้านผัดไทย
ยี่สิบอะไรนะห้าสิบหนุน
ยี่สิบสตรีท
อ๋อเหรอโอ้ย โทษดีแล้ว
เนี่ยแล้วก็จะมีงาน handmade อย่างเงี้ยนะคะขายนะคะ
งาน handmade นะคะก็มีแฟชั่นหลายอย่างเกี่ยวกับการถักผมทำผมที่ข้าวสารเป็นแหล่งที่เดียวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่วัยรุ่นเขามาทำที่นี่กันเนาะ
ที่นี่แตกต่างจากสุขุมวิทยังไงคะพี่ตอง
ความความที่ถูกเบียร์ถูกกว่าสุขุมวิทครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
อ๋อราคาจะถูกแล้วก็ฝรั่งส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นนะคะ
ใช่ วัยรุ่นนะคะจะมาเที่ยวที่นี่เพราะค่าของชีพไม่แพง
มันเหมาะเหมาะสำหรับแบบว่านั่งแบบว่า chill out กันกับเพื่อนนะครับผมที่นี่
ใช่แล้วก็จะมีกระเป๋าแบบพวก backpack นะคะเป็นฝรั่งที่สะพายกระเป๋าเป้มาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อีกเกรดหนึ่งก็คือเหมาะสำหรับเอ่อกระเทยที่ชอบมาจับผู้ชายแบบพี่ตอง
ไม่มีค่ะไม่ค่อยมาจับนักท่องเที่ยวจ้า
ค่ะขออะไรนะคะดูนะคะสวยมากค่ะ
ค่ะจะเดินแบบค่ะ
เฮ้ยดูสังเกตพี่ตองเดินแบบนะคะ
ว้าว
เออ แล้วไฮไลท์ของที่นี่นะครับผมก็จะมีอาหารแปลกๆลัดลอด
เออ
โอเคค่ะคราวนี้เราจะไปเปิดตัวแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ
ใช่ครับผม ว่าแขกรับเชิญเราจะน่ารักขนาดไหนนะครับผมวันนี้เขามานั่งรอเราที่ร้านแล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้พวกเราสายนิดนึงนะครับก็ต้องยกความดีความชอบแขกรับเชิญเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณสำหรับเทปที่แล้วด้วยที่มีคนกดไลค์กดแชร์กันนะคะ
ใช่แล้วก็ชื่นชอบในรายการ
ตอนนี้เริ่มเสียงดังแล้วเดี๋ยวเราไปดูแขกรับเชิญของเรากันนะคะ อยู่ด้านนี้แล้วค่ะเดี๋ยวเราตามเขามาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องโตเลนะคะเป็นแขกรับเชิญของรายการเราในเทปนี้นะคะบินตรงมาจากไหนเนี่ยสุราษฎร์ธานีค่ะ
วันนี้เราจะมาดู เราจะมาดูพี่ตองชวนชิมครั้งแรกในชีวิตจะกินตัวอันนี้นะคะแล้วก็จะร้องเพลงที่นี่เลย
แมงป่อง แมงป่องมาก โอเค รัดเลย เออ ไม่เจ๋งจริงเจ๋งจริงต้องกินคำเดียวเลยเจ๋งจริงต้องกินคำเดียวหมดปากเลยนะครับผมเรามาเริ่มแบรนด์รายการของเรานะคะเพื่อรายการของเราวันนี้พี่ตองจะกินแมงป่องนะครับผมคำเดียวหมดปากเลย
ครับผม
ไม่ไม่ต้องยัดเข้าหมดปากเลย
หัวหัวแม่
นี่อ้าวเหรอ เรตติ้งเรตติ้งอ่า
เรตติ้งนะครับผม
อ้าวโอ้ อ่า ส่วนพี่เพชรนะคะจากปอเปียะนะคะปอเปียะค่ะ ร้านที่เรามานั่งกันคือร้านเซ็นเตอร์ข้าวสารนะคะ เดี๋ยวเอาปลาเปี๊ยะก่อน อาจารย์จะเป็นนี่นะครับผมซึ่งตัวใหญ่มากเลยครับเพราะเราล็อบสเตอร์นะยำวุ้นเส้นนะครับอร่อยมาก
โอเคอ่ะ
ได้เวลา celebrate แล้วนะคะชนแก้วค่ะ
เชิญของเรานะคะ มา paint รูปที่ร้านนี้นะคะ น้องตูนสวัสดีค่ะน้องตูนนึกยังไงอยากจะเปลี่ยน paint อ่ะเปลี่ยนบุคลิกตัวเองต้องมี paint อ่ะว่า โอเคอยาก paint ดูนะคะนี่นะคะ กับช่วงแขกรับเชิญของเราเนาะแล้วแขกรับเชิญอยากทำอะไรหนึ่งอย่างพวกเราจะพาคุณไปทำทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวมารอดูตอนที่พี่ตูนทำเสร็จนะ โอเคค่ะพี่ตูนสู้ๆไปแล้วนะเทพี่ตูนทิ้งไว้ร้านแล้วเราจะไปกินเหล้าต่อโอเคนะคะ
ค่ะและนี่ก็คือเทปที่สองของรายการเลอค่าพาเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะที่ถนนข้าวสารนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะที่กลุ่มเลอค่าของพวกเรานะคะ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ กับสถานที่ชิคๆยามค่ำคืนนะคะ ที่ถนนข้าวสารนะคะ รับรองได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มาเที่ยวนะคะ เพื่อนๆจะต้องมีความสุข แล้วก็ได้รับความสนุกสนานกลับไปแน่นอนนะคะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ เจอกับเลอค่าพาเที่ยวเทปที่สามนะคะ เทปนี้สนับสนุนโดยวานิสาคลินิกนะคะสกินวันนะคะครีมหน้าเด้งพิงโก กูต้าดีเวอร์ ยาลดความอ้วนคาบีบ็อก วันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย